ครับสาเหตุที่ลูกดอกกระเด็นออกมานะครับ เวลาเราไปปาโป่งนั่นเพราะว่านะครับ มีลูกดอกหางหนานะครับปนอยู่ในลูกดอกธรรมดานะครับ ลูกดอกธรรมดาก็จะเป็นลูกดอกสีชมพูกับสีเหลือง ซึ่งหางก็บางๆปกติ แต่สีน้ำเงินและสีเขียวนะครับ เป็นลูกดอกหางหนานะครับ ซึ่งทางร้านก็จะปนไว้กับลูกดอกธรรมดานะครับ ลูกดอกหางหนานั้นคุณสมบัติก็คือ หางนั้นจะหนักกว่าหัวนะครับ เวลาเราปาไปนะครับ ก็มักจะเอาหางหรือเอาด้านข้างกระทบกับลูกโป่งทำให้ ลูกดอกกระเด็นออกมานะครับ ลูกดอกตัวนี้แหละครับที่ทำให้เราเวลาปา โป่งที่ไรเราไม่ได้ตุ๊กตานะครับ เพราะว่ามันไม่ยอมเอาคมเข้าปะทะกับลูกโป่งนะครับ ครับมาดูวิธีการเอาชนะ ลูกดอกหางหนานะครับ ที่ทำให้เราพลาดตุ๊กตาทุกครั้งที่เราไปปา ลูกโป่งงานวัดนะครับ วิธีการก็ไม่ยากครับ เราก็ซื้อลูกดอกธรรมดานี่แหละนะครับ แล้วก็ทำให้หางของลูกดอกธรรมดานั้นมีน้ำหนัก เพิ่มมากขึ้น โดยในที่นี้จะเอากาวร้อนนะครับ ซึ่งท่านอาจจะเอากาวตาช้างนะครับ ติดด้วยเหรียญหรือเอาหมากฝรั่งเอาอะไรก็ได้ติดใส่ หางของลูกดอกนะครับ เพื่อให้ลูกดอกนั้น มีน้ำหนักที่หางมากกว่าที่ส่วนปลายแหลมนะครับ จะได้จำลองให้เหมือนกับทางร้านเขานะครับ พอทำเสร็จ ก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับ ระหว่างลูกดอกธรรมดากับลูกดอกที่ทำให้หนักที่หางนะครับ จะเห็นว่านะครับ จุดศูนย์ถ่วงนั้นก็แตกต่างไปนะครับ มาดูปาลูกดอกธรรมดาเราก็จะจับตรงกลางใช่ไหมครับอันนี้ปาง่ายลูกดอกสีแดง สีน้ำเงินครับ ถ่วงน้ำหนักที่หางแล้วดูนะครับ เวลาปาไป ครับดูภาพแบบช้าๆนะครับ เวลาเราปาไปลูกดอกที่มีน้ำหนักที่หางนะครับ มันจะเอาด้านข้างนะครับ กระทบนะครับ กระทบกับเป้านะครับทำให้ลูกดอกกระดอนออกมา ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลูกดอกสีแดงลูกดอกธรรมดาปาไปก็ไม่ยากครับ ลูกดอกที่หนักที่หางปาไปก็จะเอาด้านข้างกระทบ นะครับ ดังนั้นเราต้องเอาชนะ ลูกดอกตัวนี้ให้ได้นะครับวิธีการไม่ยากครับอยู่ที่การจับและการฝึกฝนนะครับ โดยผู้เล่นจะต้องจับที่หางของลูกดอกนะครับ ใช้3 นิ้วนะครับเวลาปาไปนะครับ ปลายของลูกดอกนะครับจะ แหงนหน้าขึ้นนิดนึงนะครับเวลาปานะครับ ผู้ฝึก ต้องฝึกฝน อยู่พอสมควรนะครับถึงจะ บังคับให้คมปะทะกับลูกโป่งได้นะครับในส่วนนี้ก็ไม่ยากหรอกนะครับลองซื้อลูกดอกมาทำดูนะครับแล้วก็ปาในลักษณะที่ผู้สาธิตสาธิตให้ดูแล้วท่านก็จะขี้เกียจ แบกตุ๊กตากลับบ้านครับ